สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไป หาด พารา ตรงบ้านฉางกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สามีจะกลับสวีเดนแล้วก็เลยจะพานางไป ว่ายน้ำก็ไปอาบแดดอีกสักหน่อยค่ะ นางปวดท้องนะคะ อาการไม่ค่อยดีแต่ว่าก็อยากจะไปก็เลย ต้องพาไป มาถึงหาดพาราแล้วค่ะ ตอนนี้สามีกำลังจะลงไป มาถึงหาดพาราแล้วค่ะ ก็คือมา นั่ง ไม่ได้เอาเสื่อมาเนาะมาที่นั่นก็คือมานั่งเป็น เก้าอี้ของร้านอาหารนะคะ แล้วก็คือสั่งอาหารเขา สั่งเครื่องดื่ม แล้วก็นั่งได้ทั้งวันเลย คือสามีอ่ะชอบทะเลที่นี่ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนค่ะ ต้องมาช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะ ถ้าเกิดมานะคะแต่เลิกหรือเสาร์อาทิตย์อะคนเยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามาช่วงจันทร์ถึงศุกร์ก็คือจะเงียบ แล้วก็โอเค
When I go down. I go down now.
อืม
I order chicken or you order chicken?
I order.
You order chicken.
Yes, but this one you order. แต่ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ กินข้าวกลางวันค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายวิดีโอตอนสามีลงไปเล่นน้ำ กระไดลงยากเวอร์ ส้มตำไม่อร่อยเลยอะ ไม่ได้กินส้มตำเลย อันนี้ เดินลงมาค่ะดาริง ตอนนี้เดินลงมาค่ะ จะมาถ่ายรูปให้สามีถ่ายวิดีโอค่ะ กำลังจะเดินไปดู blue fish นะคะอุ้ย แต่แมงกะพรุนเยอะนะ เจออีกแล้วอะ แต่น่าจะตายแล้ว วันนี้น้ำลงค่ะ ก็เลย
It go out to water.
เห็นแมงกะพรุนขึ้นมาเกยตื้นเยอะมากเลย แต่ส่วนมากก็จะตายแล้ว
What water?
ฮะ
No blue, he go away in water.
สามีบอก ลงมาเดินแล้วก็เจอปลาสีน้ำเงินค่ะ แต่ว่าพอเดินกลับมาอีกทีก็คือตอนนี้ไม่มีแล้วปลาสีน้ำเงินหายไปแล้ว ตา แดดร้อนพอตัวอยู่ แต่ว่าทะเลพารา มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเป็นจันทร์ถึงศุกร์อ่ะ คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะอยู่ เมื่อเทียบกับหาดทรายแก้วเนาะหาดทรายแก้วก็จะคนเยอะตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ วันนี้สามีจะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปช่วยนางแพ็คของเนาะเดี๋ยว flight นางก็คือตอนกลางคืนจะออกจากบ้านประมาณ4 โมง นะคะ เดี๋ยวไปช่วยนางแพ็คของก่อนเพราะว่าคราวนี้คือมีแต่รองเท้า เพราะว่าซื้อรองเท้าไปฝากเด็กๆที่สวีเดนนะคะ แล้วลิง มา we pack your bag. Darling, today you go back. Safety flight, okay, today. And not sick.
Not sick, safety flight.
Yes. เมื่อวานมีไข้จ้า วันนี้ก็ตัวลุมๆ แต่ว่า ไม่เท่าเมื่อคืนแล้วเมื่อคืน โอ้โห โอเค เมื่อคืนนี่คือแบบน่าจะไข้สูงอยู่ Yesterday you sick, I say.
Bye bye, Hejdå.
See you next trip in Sweden.
Ja, for sure.
Yes.
Bye bye, hejdå.
ของก็มีไม่เยอะหรอกมีแค่กระเป๋าอันเล็กแล้วก็ ในกระเป๋า ส่วนมากจะมีแต่รองเท้าเป็นของฝากทั้งนั้นเลย ชื่อ กระเป๋าของนางก็ไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็น กระเป๋าของนางก็ไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากข้างในก็จะเป็นรองเท้าแล้วก็เป็นของฝาก พวกเสื้อผ้าหนังสืออย่างเงี้ย นางก็จะทิ้งไว้ที่นี่ แน่เลย สามีกลับแล้ว อยู่วันเดียวกับแม่อีกสองคนกว่าพ่อกับแม่จะกลับก็วันที่20อะไร กำลังขับรถไปส่งสามีที่สนามบินจ้า ร้อนเวอร์ ออกมานอกบ้านออกมายืนนอกบ้านแป๊บเดียวเอง เหงื่อแบบเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวไปรับพี่สาวที่ทำงานก่อนเพราะว่าวันนี้จะ พี่สาวจะไปเป็นเพื่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะรอส่งสามีขึ้น เข้าไปข้างในเลยน่าจะดึกอยู่น่าจะทุ่มสองทุ่มอยู่จ้า ไปเดี๋ยวแม่ไปจัดในรถ ไปก่อนไปก่อน มาถึงสุวรรณภูมิแล้วจ้า ลิง say hello หน่อย
Hello.
กำลังจะเดินพานางเข้าไปเช็คอิน วันนี้คนไม่เหมือนจะไม่เยอะนะแต่ก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนว่าคนเยอะหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะรอนานหรือเปล่า
Going to Sweden.
See you in Sweden.
See you in Sweden this year.
Yes.